แล้ววันนี้นะคะที่เห็นริ้วขบวนยาวๆนะคะ มาเพื่อนะคะจะมาถวายมือนะคะ หรือว่ารำถวายศาลเจ้าแก้วนั่นเองก่อน นอกจากรอยพระบาทวัดราชบรรทม ปางสีหไสยาสน์ที่อยู่ที่หน้าผานะคะ เราก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบสักการะเฉพาะคนในหมู่บ้านแล้วนะคะ ทีมนี้นะคะได้มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทแล้ววันนี้นะคะที่เห็นริ้วขบวนยาวๆนะคะ มาเพื่อนะคะจะมาถวายมือนะคะ หรือว่ารำถวายศาลเจ้าแก้วนั่นเองก่อนที่จะไป ถวายผ้าป่านะคะ ในโบสถ์ของวัดราชบรรทม มาฟังเรื่องราวของท่านนี้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ถึงได้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ใช่นี่
ครั้งที่แล้วว่ายังไงนะคะ
อ๋อ มาวัดราชบรรทมเนี่ยเป็นครั้งที่สาม ครั้งแรกก็คือมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทใช่ไหมครับ มากราบ เพราะปกติเนี่ยก็ได้กราบรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีเราเนี่ยก็คือเขาวงพระจันทร์ ไปกราบมาแล้วช่วงเทศกาลนะครับ แล้วก็มากราบนมัสการที่นี่ แต่จริงๆอ่ะ จะไป ที่อำเภอพระพุทธบาท แต่ว่า เทวดาตอนเนี้ยอยากให้มานี่ เราก็เลยได้มีโอกาสมา ก็คงนิ